มีชาวต่างชาติเขาพูดถึงเรื่องสำนวนของคนไทยครับ เขาบอกว่าอยู่ไทยมา 3 ปีชอบฟังคำพูดแปลกๆในภาษาไทยมาก โดยเฉพาะคำหยาบ ก็ประมาณว่าคำที่มันแนว 18 บวกทะลึ่งทะลึ่งหน่อย หรือสำนวนที่คนไทยใช้กันแบบสนุกสนุกอย่างเช่น ดีกว่าตกบันไดแล้วเอาไข่ลง ฟังครั้งแรกนี้ผมนึกภาพตลกเลย สำนวนอะไรเนี่ยผมก็ไม่เคยได้ยินนะ เขาบอกว่าเหมือนว่าถ้าตกบันไดแล้วโดนไข่หมายถึงลูกอัณฑะกระแทกพื้นแบบนั้นมันเจ็บแน่ๆ แต่คนไทยใช้เพื่อที่จะบอกว่านี่มันยังไม่แย่ที่สุดนะ หรือประมาณว่าเรื่องนี้ยังไม่เลวร้ายเท่าไหร่ นี่มันเป็นวิธีพูดแบบฮาๆที่ผมไม่เคยเจอในภาษาอังกฤษ อันนี้มาจาก Reddit อีกคำที่สนุกมากกว่าก็คือคำว่า ว่าว ซึ่งในภาษาอังกฤษน่ะมันก็ประมาณว่าไปปล่อยว่าวแต่ในไทยนี่มันหมายถึงการช่วยตัวเอง ซึ่งถ้ามีคนอังกฤษเขาใช้สำนวนนี้กับคนอื่นหมายถึงว่าจะไปไหนก็รีบไปไปไกลๆ แบบว่าไปเล่นว่าวซะไปอะไรแบบนี้ แล้วก็มีอีกคำสอนจระเข้ให้ว่ายน้ำที่หมายถึงเราพยายามจะสอนผู้เชี่ยวชาญที่เขาทำเก่งอยู่แล้ว บอกเลยว่าถ้าคนไทยด่าด้วยคำนี้นี่โหดเหมือนกันนะ เพราะว่ามันเหมือนบอกว่าอย่ามาทำตัวรู้มากกว่าเรา สิ่งที่ผมคิดได้ก็คือภาษาไทยที่เป็นแนวคำหยาบหรือว่าสำนวนหยาบๆที่มีความน่ารักและมีเสน่ห์ การด่ากันของคนไทยบางทีไม่ใช่ต้องหยาบคาย แต่มีการเล่นคำเล่นเสียงทำให้ผมรู้สึกว่าภาษาไทยมีความสนุกและสร้างสรรค์มากกว่าที่คิด อีกคนบอกว่าฉันน่ะเป็นนักแปลภาษาไทยอังกฤษ เคยทำงานในไทยหลายปีเลย เรื่องคำหยาบหรือสำนวนที่คนไทยใช้กันมันก็มีความซับซ้อนและลึกซึ้งมากกว่าที่คนต่างชาติทั่วไปคิด อย่างเช่นคำว่าหำ โอ้โห เขาเป็นผู้หญิงนะ เขาพูดถึงเรื่องนี้ เขาบอกว่า นี่แหละคำนี้ของคนไทย สิ่งเดียวอันเดียวอันนี้แหละ มันยังมีชื่อเรียกอีกหลากหลายอย่างเลย ทั้งๆที่ในอังกฤษเนี่ยสิ่งนี้มีเพียงคำเดียวที่ใช้เรียกเท่านั้น มันน่าสนใจที่ภาษาไทยไม่มีรูปพหูพจน์ในคำพวกนี้ ก็เลยทำให้คำเดียวใช้ได้ทั้งแบบเดียวแล้วก็หลายอัน ก็น่าจะประมาณว่าถ้าพูดถึงอีกฝ่ายหนึ่งฝั่งตรงข้ามนะเราก็เรียกได้ทั้งมึง คุณ ท่าน เธอ แก เอ็ง พี่ น้อง หนู น้า โอ้โห คือเยอะมากเลย หรืออย่างหัว ศีรษะ กบาล กระหม่อม ประมาณนี้มั้ง เขาบอกต่อว่าแล้วมีคำว่าพระเจ้าช่วยกล้วยทอด นี่มันเป็นสำนวนที่ฟังแล้วแปลก แต่จริงๆนะมันเป็นคำอุทานแสดงความตกใจ คล้ายๆกับคำว่า Holy cow ในภาษาอังกฤษที่มีความขบขันและน่ารัก Holy cow นี่ก็แปลว่าโอ้พระเจ้าเหมือนกัน คล้ายๆ Oh my god เนี่ยแหละ เขาบอกต่อว่าแล้วยังมีคำว่ากำขี้ดีกว่ากำตด ซึ่งมันแปลว่าถือขี้ยังดีกว่าถือผายลม คำนี้สอนให้รู้ว่าการได้อะไรก็ได้ที่มีคุณค่าสักหน่อยมันก็ยังดีกว่าการที่ไม่ได้อะไรเลย นี่มันเป็นสำนวนที่สื่อสารได้ลึกซึ้งและมีความขำในตัว ดูเหมือนว่าชาวต่างชาติเขาจะชอบแนวคำหยาบของคนไทยมากกว่าที่คิดนะจากหลายๆความเห็นเลย คนต่อมาเขามาจาก อ้าวไม่ได้บอกประเทศ เขาบอกว่าชอบเก็บคำแสลงไทยแปลกๆเนี่ยมาเล่นในคลิป ผมว่าไอ้คำพวกนี้น่ะคือที่สุดของความปั่นฮาเลยอย่างเช่นคำว่าช้างยัด เขาพิมพ์มาแบบนี้นะ อ่านแบบนี้แหละ ซึ่งถ้าแปลตรงๆมันก็คือการผสมพันธุ์ช้าง ฟังแล้วแบบโอ้ my god ทำไมคนไทยถึงคิดคำแบบนี้ได้ เขาใช้ด่าคนแบบแรงมากๆเลย แต่ว่าคำมันแปลกจนผมจำติดหู อ่ะพอยังมีอีกหลายคนเลยนะที่เขาชอบแนวสำนวนหยาบๆของคนไทย ทีนี้มาคนที่เขาชอบอะไรที่มันไพเราะบ้าง แต่ก็อาจจะมีทะลึ่งนิดนึงเพราะว่าสำนวนไทยแนวทะลึ่งนี้ก็เยอะเหมือนกันนะ เขาบอกว่า ฉันน่ะยอมรับเลยว่าสำนวนไทยหลายสำนวนไม่ชวนให้ประหลาดใจและน่าสนใจในเวลาเดียวกัน บางทีฉันก็อดคิดไม่ได้ว่าคนไทยน่ะคิดค้นสำนวนเหล่านี้ขึ้นมาได้ยังไง เพราะว่ามันไม่ได้แปลตรงตัวเหมือนกับภาษาอังกฤษ ลองนึกถึงสำนวนอย่างไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่สิ ตอนแรกที่ได้ยินนะฉันงงไปหมดเลย ไก่จะไปเห็นตีนงูได้ยังไง แล้วงูมีนมด้วยเหรอ กว่าจะเข้าใจว่ามันหมายถึงต่างฝ่ายต่างรู้ความลับของกันและกันนี่มันก็ใช้เวลาพอสมควร มันเป็นภาพเปรียบเทียบที่แปลกแต่ก็ลงตัวดี อีกสำนวนที่ทำให้ฉันต้องขมวดคิ้วมาก่อนก็คือชักใบให้เรือเสีย ทำไมต้องชักใบให้เรือเสีย มันดูเป็นการกระทำที่จงใจทำให้ทุกอย่างแย่ลงหรือขัดขวางไม่ให้งานสำเร็จ ซึ่งมันจะแตกต่างจากสำนวนในภาษาอังกฤษที่มักจะใช้ภาพพจน์ที่ตรงไปตรงมามากกว่าอย่างเช่น อ่ะข้ามไปเป็นภาษาอังกฤษยาวมาก แต่ความหมายก็ประมาณเดียวกันกับชักใบให้เรือเสียนี่แหละ เขาบอกว่าสำนวนไทยมีหลายสำนวนเลยที่มีเรื่องราวหรือที่มาที่น่าสนใจอย่างเช่นน้ำท่วมทุ่ง ผักบุ้งโหรงเหลง นี่มันไม่ได้หมายถึงน้ำท่วมแล้วก็มีผักบุ้งน้อยหรอก แต่มันหมายถึงการพูดมากแต่ได้เนื้อหาสาระน้อย หรือพูดจาน้ำท่วมทุ่งนั่นเองก็เป็นอีกคำหนึ่ง ฉันว่ามันเป็นภาพเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเจนดีนะ หรือจับปลาสองมือ อันนี้พอเดาได้ไม่ยากว่าหมายถึงการทำอะไรพร้อมกันหลายอย่างและมักจะไม่ได้ดีสักอย่าง แต่ภาพการจับปลาสองมือมันก็ดูตลกดีนะ เหมือนพยายามจะคว้าทุกอย่างไว้แต่สุดท้ายก็ล้มเหลว แล้วก็มีอีกคนบอกว่าเคยเข้าใจผิดคิดว่าขี่ช้างจับตั๊กแตนนะคือการฝึกสมาธินึกว่าเป็นสำนวนที่เกี่ยวกับเรื่องนั้นจริงๆ เพราะเคยได้ยินมาว่าประเทศไทยก็จะเป็นแนวเกี่ยวกับจิตวิญญาณ ที่บ้านเกิดของฉันปกติเราก็ชอบเล่นเกมวัด IQ กัน ทีนี้พอมาอยู่ไทยตอนนั้นคิดว่าโอเค ฉันน่าจะเข้าใจภาษาไทยได้ไม่ยาก ทีนี้วันหนึ่งนะแฟนคนไทยบอกว่าอย่าไปทำแบบนั้นเลยมันเป็นการขี่ช้างจับตั๊กแตนนะ ฉันเงียบ เห็นฉันเรียนภาษาไทยมานิดหน่อยคิดจะลองภูมิ คิดว่าเขากำลังพูดถึงการฝึกใจให้สงบ ในตอนนั้นหัวฉันจินตนาการถึงคนที่ขี่ช้าง และคนคนนั้นใช้สมาธิสูงมาก พยายามจะจับตั๊กแตนบนยอดไม้ มันดูเซนมาก พอถามเขาก็กลั้นคำแล้วบอกว่าเปล่ามันแปลว่าทำเรื่องใหญ่เพื่อผลเล็กๆที่ไม่คุ้มค่า ไหนว่าเก่งแล้วไง ฉันก็บอกโอเค ฉันโง่เอง ฉันเรียนรู้เพิ่มแล้วก็เริ่มสังเกตว่าคนไทยน่ะชอบใช้สัตว์ในสำนวนเยอะมากๆเลย วัว ควาย หมู หมา ไก่กา จนฉันถึงกับคิดว่าถ้าภาษาไทยเป็นสวนสัตว์ก็ต้องเป็นสวนสัตว์ที่สื่ออารมณ์ได้ทุกแบบจริงๆ ฉันรักวัฒนธรรมภาษาไทย คนไทยเกรงใจกันใช้คำสุภาพ แล้วก็สื่อความรู้สึกแบบเฉียบคมเช่น ปากหวานก้นเปรี้ยว ฉันชอบคำนี้มากเลยนะ มันเหมือนเป็นการด่าที่ห่อด้วยกระดาษของขวัญ ตอนนี้ฉันเริ่มสะสมสำนวนไทยไว้ในสมอง มีอีกอันนึงที่ยังชอบที่สุดก็คือเห็นช้างขี้ ขี้ตามช้าง นี่มันเป็นบทเรียนว่าอย่าทำเกินตัว ที่บ้านฉันไม่มีช้าง แต่ที่ไทยน่ะ ฉันมีทั้งช้าง ตั๊กแตน แล้วก็บทเรียนที่จำไม่ลืม นี่ก็เป็นความเห็นของต่างชาติเกี่ยวกับเรื่องสำนวนไทยทั้งแบบหยาบและแบบตลกแล้วก็ใช้ดี แต่เอาจริงๆแล้วในยุคสมัยนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้กันสักเท่าไหร่หรอก ถ้าพูดไปนี่เด็กรุ่นใหม่งงเลย ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร ลองไปถามเด็กๆแถวบ้านดูแค่คำว่าเห็นช้างขี้ขี้ตามช้างนี่ดูว่าจะตีความหมายออกไหม แบบว่าจากจะทำตามเขาแต่ไม่ได้ดูตัวเองเลยว่าไม่เหมือนเขาก็ประมาณนี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ